สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ถาก็มาถ่ายชีวิตประจำวันของแม่ถานี่ล่ะจ้า ก็พ่อบ้านก็มาดังไฟไว้ถ้าย่างไก่ให้หมาก็คือลงคลิปไปล่ะจ้าพี่น้อง เฮาก็มีหมาอยู่4โตวเนาะจ้ะ บรรยากาศก็บ้านๆเด้อจ้ะพี่น้องดังฟืนดังไฟกับบรรยากาศบ้านๆนำบ้านนอกบ้านนาเนาะจ้ะก็ควนอุดอู้อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็สิกวนๆแหน่เนาะจ้ะ ฟืนมันนั่นขวางแม่ถาก็เก็บฟืนกองไว้เนาะจ้ะพี่น้องอยู่ง่อมๆแง้มๆไปแล้วพี่น้องเอ้ยตามประสาชีวิตบ้านๆเฮาเนาะ วิถีชาวบ้านกิจวัตรประจำวันเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ไป แม่ถาก็ยากแต่นำคลิปจ้าพี่น้องยากแต่นำคลิปถ้วยซ้ำก็บ่ได้ล้างเด้ <laughs> แม่ถาก็ได้ นี่ล่ะจ้าเดี๋ยวเฮาก็สิรอให้ถ่านกล้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเฮาค่อยสิมา เอาไก่มาย่างเนาะจ้ะ นี่ไฟก็กำลังสิ กล้าสิติดแล้วพ่อบ้านก็ไปเอาไก่อยู่ในตู้เย็นมาจ้าพี่น้อง ไก่เฮาก็แช่ไว้ในตู้เย็นระหว่างที่อัน นั่นก็เห็นพ่อใหญ่เนาะจ้ะพ่อใหญ่เลาก็แบกไม้กวาดไปเลาเฮ็ดไม้กวาดเลาก็เลยแบกไม้กวาดไปขายแม่ถาก็เลยมาถามเลาว่าสิเอาไปส่งไส เลาบอกว่าเลาสิเอาไปหาขายเนาะจ้ะพี่น้องผู้เฒ่า นี่มื้อนี้หลานน้อยก็มาเล่นนำจ้า พ่อบ้านก็เอาไก่ออกมาแล้วหลานน้อยก็มาเล่นหลานน้อยอันลูกของหลานเนาะจ้ะพี่น้องน้องไอคิวเพิ่นก็มาเล่นนำ พอแต่เห็นพ่อเอาไก่มาเพิ่นก็มานอนเฝ้าว่าไก่ถึงเวลากินติพี่น้อง ลูกเต้าก็ได้เคยฮอดเวลากินเนาะจ้ะเพิ่นก็สิมานอนเฝ้า พ่อก็ย่างไปก็ส่ำพ่อแหล้วเนาะพี่น้องเฮาเลี้ยงเพิ่น ก็ภารกิจประจำวันจ้าพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเนาะ มีหมูมีหมาอยู่เป็นหมู่เป็นพวกไป เฮาก็มีความสุขเนาะจ้ะพี่น้องที่ได้เลี้ยงเขาก็บ่ได้ทุกข์ใจทุกข์กายอิหยังเดะ มีอันใดเฮาก็อยากให้เขากินอยากให้เพิ่นกินแซ่บๆคนที่เคยเลี้ยงหมานี่ก็สิเข้าใจเนาะจ้ะ แต่ที่จริงแม่ถาก็บ่ได้ว่าอยากสิเลี้ยงดอกเนาะจ้ะแต่ด้วยความที่ว่าลูกเพิ่นเนี่ยลูกชายแม่ถานี่ล่ะเพิ่นเคยเลี้ยงอยู่เมืองกาญจนบุรีตอนเพิ่นไปอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็ถ้วยแม่ถาเด้อพี่น้องแม่ถาก็ยากแต่นำคลิปเนาะก็บ่สบายไปหันมานี่มาก็กองบักใหญ่มื้อนี้แม่ถาก็สิมา ทำการล้างแล้วพี่น้องเต็มกะละมังพุ่นมาพี่น้องมาล้างถ้วยช่วยแม่ถา ไก่ก็หลายจ้าแต่ว่าไก่เห็นอยู่นี่บ่แม่นไก่แม่ถาเด้พี่น้อง เป็นไก่อยู่ข้างๆบ้านนี่ล่ะไก่เพื่อนบ้านเนาะ ของแม่ถาบ่มีไก่ยามแม่ถาล้างถ้วยล้างชามหรือว่ามีข้าวเศษข้าวเหี่ยเพิ่นก็สิมากิน สำหรับไก่เฮาเองเฮาบ่ได้เลี้ยงดอกจ้ะพี่น้องเพื่อเฮาไปทางใดทางใดนี่เฮาสิบ่มีเวลาเอา เหยี่ยเอาหยังให้เพิ่นมันสิยากเนาะจ้ะเฮาก็เลยบ่เลี้ยง อันนี้ก็หลายๆนี่บ่แม่นไก่เจ้าของเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่เพื่อนบ้านเนาะจ้ะ ให้เพิ่นมากินเศษอาหารไป แม่ทาก็ไคแหน่เนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาล้างถ้วยล้างชามถ้วยก็เต็มกะละมังพู้นล่ะพี่น้องก็เลยว่าโอ๊ยมื้อนี้สิถ่ายอิหยังดีน้อก็เลยเอ้าถ่ายคลิปล้างถ้วยล้างชามนี่ล่ะเพราะว่าแม่ถาบ่ได้ออกไปทางใดนะจ๊ะ ก็เมื่อยอยู่พี่น้องก็พักผ่อนล้างถ้วยล้างชามไปทำคลิปเบิ่งคลิปตอบคอมเมนต์หมู่ ก็เบิดมื้อเบิดค่ำเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องมาไลฟ์มาหยังอีกกะเมื่อยอยู่เนาะแต่ว่าก็สู้จ้าเพราะว่ากำลังใจจากครอบครัว YouTube นี่ ล้นหลามเลยแม่ถาก็ ล้างอันนี้แล้วเปิดน้ำใส่จ้าพี่น้องสิล้างน้ำดีเนาะ นี่แม่ถาก็ ถ้วยแม่ถาล้างเทื่อละกะละมังพุ่นเด้พี่น้องพุ่นเทลงไก่ก็แตกบึ้มบึ้มเนาะจ้ะ ไก่เพิ่นก็มา ตอนนี้แม่ถาก็ล้างสิล้างน้ำสองจ้าพี่น้อง รอให้น้ำเต็มกะละมังก่อน หลังจากที่รอน้ำเต็มเนาะพี่น้อง หลานก็มาเล่นนำหลานก็แล่นไปแล่นมาแม่ถาก็เทิงฮ้องนำหลาน <laughs> ฮ้อง ย้านหมาย้านไปดึงหางหมาหางหยังเนาะจ้าเพราะว่าโดนๆก็สิมาเล่นนำย่าบ่ได้ขึ้นไปเล่นนำโดนหลานมาเล่นนี่ก็เป็นลูก ของหลานชายเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มาเล่นนำเพราะเป็นหมู่แม่ถานี่ก็อยู่กับพ่อบ้านสองคนเนาะจ้ะลูกก็อยู่บุรีรัมย์พู้นโดนๆก็ค่อยสิได้มาเที่ยหนึ่งอยู่สองเฒ่าสองตายายจ้าพี่น้องอยู่ม่องๆแม่งๆไป พ่อบ้านก็ขนมาให้แม่ถาล้างเนาะจ้ะ ว่าแม่ถาเก็บมาบ่เบิด <laughs> ขนกระทะมาให้แม่ถาล้างแม่ถาก็ล้างไปจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเฮาบ่ได้ล้างหลายมื้อเนาะถ้วยก็หลายบัดทีนี้ เพราะว่าเทิงเพลียเทิงเฮ็ดคลิปกองไว้นี่ละ <laughs> ก็เลยใหญ่เลยตั่วเป็นกะละมังบัดทีนี้พี่น้องล้างเสร็จสรรพเรียบร้อย ได้เข่งหนึ่งพู้นเด้พี่น้อง เพี้ยได้เข่งหนึ่งพอดี แม่ถาล้างไว้ หลังจากที่ล้างแล้วแม่ถาก็ หดน้ำ เอาสายยางมาต่อเนาะจ้ะพี่น้องมาต่อ สปริงเกอร์แหมสปริงเกอร์แบบหมุนอันหมู่นี้มันแบบที่เป็นหมุนนำหลังคาเนาะจ้ะพี่น้องแม่ถาก็เลยเอาลงมาลองมาหมุนใส่หญ้าเบิ่งที่จริงเพิ่นติดสปริงเกอร์นี่นำหลังคายามหน้าร้อนร้อนเนาะจ้ะ แม่ถาสั่งมาไว้ถ้าติดนำหลังคาแต่ว่ามื้อนี้แม่ถามาหดหญ้าจ้า มาหดหญ้า เพราะว่าแม่ถาว่ามันออกกว้างดี ปิ้งไก่แล้วๆพ่อบ้านเพิ่นก็สับไก่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง สับไก่เรียบร้อยเพิ่นก็ฟักเรียบร้อยแม่ถามาถ่ายบ่ทันเนาะจ้ะ ก็เลยถ่ายเอาตอนนี้ล่ะ หุงข้าวหุงน้ำใส่น้ำปลาใส่ชูรสให้อย่างดีจ้าพี่น้อง จากนั้นก็มาแบ่งสรรปันส่วนให้น้องหมา ว่า <laughs> ให้น้องหมาทอๆกันเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็กินเรียบร้อยแล้วได้ไผถ้วยไผถ้วยมันเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ถาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะขอบคุณที่รับชมรับฟังให้แม่ถาเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า